ใครที่ชีวิตตกอับต้องฟัง ใครที่ชีวิตไม่ดีต้องฟัง ใครที่ทำงานมาเป็นสิบปีแล้วไม่มีเงินเก็บพี่ต้องฟัง ใครที่ทำงานหลังขดหลังเข็นตัวเป็นเกลียวหาเป็นน็อตเอ่อตัวเป็นน็อตขาเป็นเกลียวหรืออะไรเป็นเกลียวเป็นน็อตนี่แหละเออลูกค้าลูกค้าต้องฟัง วันจะบอกว่าอันดับแรก คนถูกหวยหรือลูกค้าถูกหวยกับเพจวันอะคือเยอะทำไมลูกค้าถึงถูกหวยเยอะ ลูกค้าขา คนถูกหวยกับแป้งวันเนี่ย เยอะจนนับไม่ถ้วน เยอะจนลูกค้ามีคำถามว่าทำไมถึงใช้แล้วถูกหวยทำไมถึงใช้แล้วเอาเลขหลังตลับไปซื้อแล้วทำไมมันถูกหวยรวยเบอร์ทำไมมันมีโชคมีลาภทำไมมันถึงทำทำไมมันถึงทำทุกอย่างแล้วมันมันมันดูราบลื่น มันดูโปร่ง มันดูโล่ง มันดูลื่นไหล วันจะบอกว่าเลขที่ลูกค้าได้ไปซื้อนะคะ ที่อยู่หลังตลับนะ ลูกค้าแล้วแต่ดวงนะ เป็นความเชื่อนะคะ ลูกค้าฟังนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ลูกค้าคนในโลกเนี้ย นักธุรกิจหรือใครก็ตามที่ทำงานเป็นนายตัวเอง วันเชื่อว่าเขามีแรงศรัทธา ทุกคนมีแรงศรัทธาทุกคนคือศรัทธามันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับหลายๆคนมานักต่อนักจนนับไม่ถ้วน ศรัทธาปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับผู้ที่ศรัทธาเท่านั้น ใช้แล้วรวย ใช้แล้วชีวิตดีขึ้น ใช้แล้วจากกูขายของไม่ได้กูขายได้ จากกูขายของไม่ดีกูขายของดี จากกูขายน้ำได้วันละสามแก้วกูขายได้วันละยี่สิบจากกูขายข้าวได้วันละสองพันกูขายได้วันละห้าพันจากกูทำงานเนี่ยกูไม่มีเงินเก็บเลย ตรงนั้นตรงนี้มันมีทางให้ออก พอกูมีแป้งอีวันไปแล้วเนี่ย ชีวิตกูดีขึ้นมาก อันนี้คือคอมเมนต์จากลูกค้าเลย เคยถูกเลขหลังตลับแป้งด้วยค่ะ พี่บูชามาถูกหวยสามตัวตรง ใช้แล้วพี่ขายของดีตามที่ขอมากๆเลย พี่ใช้แล้วดีมาก แป้งเปิดทรัพย์ ซื้อครั้งแรกดีมากค่ะ ถูกหวยทั้งบนทั้งล่างขายของดีขึ้นมาก ตอนนี้ใช้อยู่ค่ะ ใช้อยู่ค่ะ พี่อะตลับที่สี่แล้วนะ ปังมากนะคะ ถูกหวยหกงวดติดกัน ขอพรให้ขายของได้ทุกวันเราต้องแก้บนไหมคะ ตามสัจจะวาจาพี่เลยค่ะ ตามสัจจะวาจาพี่เลย ถูกหวยวันเว้นวันมาเดือนหนึ่งแล้วตอนนี้ แป้งวันนะคะ วันบอกเลยว่าวันนี้วันพูดเรื่องแป้ง วันขายแป้งให้ลูกค้า แป้งวันไม่ใช่แค่แป้งธรรมดา เป็นแป้งที่ผ่านการทำพิธีเบิกเนตรปลุกเสก และดูโลโก้แค่เห็นโลโก้มันก็ขนลุกแล้วพี่เอ้ยวันบอกเลยนะคะบอกเลยใครที่อยู่สายนี้ใครที่เจอวันหรือใครที่โอ้ยอยากบูชาจังเลยแต่ฉันไม่มีเงินบูชาฉันจะทำยังไงดี ลองตั้งจิตนิ่งๆตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญบารมี ขอในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะ ขอให้ลูกได้มีเงินมีทองได้มาบูชาแป้งเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ จำไว้ว่า ศรัทธาทำให้คนรวยมานักต่อนัก เก่งไม่สู้เฮงนี่คือความจริงบนโลกนี้ ต่อให้พี่เก่งขนาดไหนเก่งให้ตาย พี่ยังไม่สู้คนเฮงที่มันเฮงคำว่าเฮงคืออะไร พี่ขายของมาสิบปีมีเงินเก็บสิบล้านเจอคนเฮงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเก้าสิบล้านเนี่ยเขาเรียกคนเฮงเขาเรียกดวงบุญภาวาสนาส่ง ขอบุญบารมีปู่ย่าถ้าใครได้แป้งวันไปหรือใครใช้แป้งอีวันขอให้เปิดทิศเปิดทางให้ลูกค้าไม่มีเงินเก็บมันก็ได้เก็บไม่พอมีมันก็มีไม่พอได้งานมันก็ได้งานพอจะตกอับหน่อยมันมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ มีคาถาให้ ฟังนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าวันนี้พี่เจอบอกอุ้ยงมงาย ถ้างมงายแล้วรวยแล้วมีชีวิตที่ดี กูคนนึงอะงมงาย แต่ ถ้าคนที่มันพูด ว่าเราเนี่ยว่าพี่เนี่ยหรือว่าวันเนี่ย ดูชีวิตของเขากับดูชีวิตของเรา จำไว้ว่าความศรัทธาบนโลกมนุษย์ มันทำให้คนรวยมานักต่อนักนับไม่ถ้วน ใครอยากบูชาแป้งวันมีจำนวนจำกัดสามารถบูชาได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือใครจะเอาหน้าไลฟ์พิมพ์รหัสขอไข่ห้าเก้าวันมีธูปปู่ย่าให้ฟรีแล้ววันมีคาถาปู่ย่าปู่ย่าให้ด้วย ศรัทธาปาฏิหาริย์วันจะพูดคำนี้ตลอดความบังเอิญไม่มีในโลกทุกอย่างล้วนถูกกำหนดไว้อยู่แล้ว บอกเลยว่าโลโก้วันเป็นโลโก้พญานาคเป็นสายมูเป็นสายความเชื่อถามว่ามันมีจริงเหรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มี อ่าพี่อยากท้องทำไมพี่ไปขอขอให้ลูกได้ลูกแฝงขอให้ลูกได้ลูกผู้ชาย วันนี้ผัวมีเมียน้อยพี่ตะเกนตะกาไปหาหมอหมอนั่นโน่นนี่นึกออกปะ ทำไมผัวมีเมียน้อยอีผู้หญิงคนนี้มาจากไหนอะไรยังไงผัวมีเมียน้อยหรือเปล่าเนี่ย เรื่องแค่เนี้ยเรื่องแบบเนี้ยเออเรื่องแบบเนี้ย พี่ยังไปหาเลยแล้วพี่จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงได้ยังไง วันนี้พอพี่ได้พี่ต้องทำยังไงบางทีพี่บอกว่าอ่ะ ถ้าลูกได้ ลูกจะถวายน้ำแดงถ้าลูกได้ลูกจะทำบุญ อยู่ตรงไหนมันมีพญานาคอยู่อยู่ที่ไหนก็มีพญานาค บอกเลยท่านอยู่ทั่วทุกมุมโลกบอกเลยอยู่ทั่วทุกที่นะคะบริวารเยอะนะคะลูกค้า แป้งเปิดทรัพย์เขาเฮงจริงปังจริงบอกเลยใครที่ทำงานค้าขายต้องมีใครที่ชีวิตที่แบบตกอับชีวิตติดขัดทำอะไรไม่ราบรื่นทำอะไรมันก็ติดขัดทำอะไรไม่ราบรื่นพอมีเงินเก็บมันก็มีทางให้ออกทำไมเจ้านงเจ้านายมันถึงไม่ขึ้นเงินเดือนให้กูเลยทำไมชีวิตกูมันเป็นอย่างนี้ทำไมกูทำอะไรมันก็เจ๊งทำไมกูทำอะไรคือบางทีมันมีสิ่งติดขัดนะ ราคาเท่าไหร่ตลับละห้าร้อยเก้าสิบบาทมันเหมือนกับพี่ซื้อแป้งใช้ตลับตลับหนึ่ง แต่วันนี้ถ้ามันจะพ่วงความเฮงเข้าไปด้วยพี่ไม่เอาหรอ นึกออกปะ ตั้งแต่พี่บูชาแป้งมาพี่มีเงินเข้าตลอดเลยค่ะ อย่าว่าแต่พี่เลย ตั้งแต่หนูอยู่สายพญานาคมาเข้าปีที่ห้าแล้ว คำว่าตกอับมันไม่มีอ่ะคำว่าไม่มีอ่ะไม่บังเกิดกับลูกหลานพญานาคแน่นอนแต่ สิ่งที่คุณต้องทำให้ก็คือหนึ่งบุญ โลโก้เนี้ยวันขออย่างเดียวพี่อย่าวางต่ำ แต่ถ้าไม่รู้ไม่ได้เจตนามันไม่เป็นอะไร ตบทุกวัน มีบริการเก็บปลายทางค่ะตบทุกวันนะคะลูกค้าตบรับทรัพย์ ใช้แล้วรวยไหม ความเชื่อส่วนบุคคลกูใช้แล้วรวยกูใช้ บูชาแล้วรวยกูบูชา เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ วันศรัทธาแล้ววันได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถทุกอย่าง หนึ่งตลับห้าร้อยเก้าสิบสองตลับขึ้นไปเหลือตลับละห้าร้อยห้าสิบบาท ใครรับแป้งเปิดทรัพย์พิมพ์รหัสขอไข่ห้าเก้า วันนี้มีของแถมให้ฟรี นะคะใครรับพิมพ์รหัสนี้ได้เลย ถ้าวันนี้ชีวิตมัน ตัน มันหมดทิศทางแล้วพี่ตั้งจิตดีๆตั้งจิตนิ่งๆแล้วพี่นึกถึงวันเชื่อว่าพี่มีทางออกแล้วพี่ได้แน่นอน มีติดกระเป๋าไว้บางคนนะบูชาเป็นสิบตลับเอาไปบูชา ขายที่ไม่ได้อยากขายที่ ก็ขายได้ ขายตึกไม่ได้จะขายไม่ได้ก็ขายได้ อันนี้เรื่องจริง ไม่พูดโกหกบอกเลย สาบานต่อหน้าไฟเนี่ยต่อหน้าเนี่ยโลโก้เลยไม่พูดโกหกแน่นอนนะคะลูกค้ารหัสขอไข่ห้าเก้าตลับละห้าร้อยเก้าสิบบาท